PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องเส้นทางการอนุมัติยา แต่จะมองในมุมที่น่าสนใจมากคือ จากมุมมองของวิศวกรครับ เราอ้างอิงจากคู่มือวิศวกรสู่การอนุมัติยา จากพิมพ์เขียวสู่พรนะครับ เป้าหมายเราก็คือ อยากจะมาทำความเข้าใจขั้นตอนสำคัญสำคัญ แล้วก็บทบาทวิศวกร โดยเฉพาะส่วนสำคัญมาก ๆ อย่าง ซี เอ็ม ซี หรือ Chemistry Manufacturing and Controls
ใช่ค่ะ ซี เอ็ม ซี นี่เป็นเหมือนข้อมูลทางเทคนิคที่เป็นหัวใจหลักเลยนะคะ ที่ต้องส่งให้หน่วยงานกำกับดูแลไม่ว่าจะเป็น เอฟ ดี เอ ที่อเมริกาหรือ อี เอ็ม เอ ทางยุโรป
ครับผม
ซึ่งคู่มือเล่มนี้ก็เน้นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องกฎระเบียบอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการเชื่อมโยงหลักการทางวิศวกรรม เข้ากับการสร้างความมั่นใจในตัวยา ซึ่งต้องตอบโจทย์หลักๆ เลย สาม ข้อ คือปลอดภัย มีประสิทธิผล และที่สำคัญมากสำหรับวิศวกรคือต้องมีคุณภาพที่สม่ำเสมอค่ะ
คุณภาพสม่ำเสมอตั้งแต่ผลิตครั้งแรก ๆ ไปจนถึงล็อตหลัง ๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นถ้ามองภาพรวมกว้างๆก่อน หน่วยงานกำกับดูแลอย่าง เอฟ ดี เอ อี เอ็ม เอ หรือ อย.บ้านเราเนี่ย เขาก็จะมีกรอบที่เรียกว่า จี เอ็กซ์ พี เป็นมาตรฐานที่ต้องทำตาม ซึ่งคู่มือเหมือนจะเน้นตัว จี เอ็ม พี หรือ Good Manufacturing Practice เป็นพิเศษสำหรับวิศวกรใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จี เอ็ม พี นี่คือหัวใจของโรงงานยาเลย เป็นมาตรฐานการผลิตที่ดี ส่วน จี เอ็กซ์ พี อื่น ๆ อย่าง จี แอล พี หรือ จี ซี พี ก็จะเกี่ยวกับขั้นตอนอื่นไป แต่สำหรับวิศวกรแล้วเนี่ย จี เอ็ม พี คือสนามหลักเลยค่ะ คู่มือบอกว่าการเข้าใจ จี เอ็ม พี ไม่ใช่แค่รู้ว่าข้อกำหนดมีอะไรบ้าง แต่ต้องเข้าใจไปถึงเจตนาเบื้องหลังข้อกำหนดนั้น ๆ ด้วย เพื่อให้การออกแบบการสร้าง การควบคุมในโรงงานมันสอดคล้องกันจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ต้องเข้าใจเจตนาไม่ใช่แค่ทำตามตามกันไป งั้นมาดูก้าวแรกที่อยากจะเริ่มทดลองในคน การยื่นขอ ไอ เอ็น ดี หรือ ซี ที เอ ตรงนี้วิศวกรเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับข้อมูล ซี เอ็ม ซี ตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นเลย ไอ เอ็น ดี คือ Investigational New Drug Application สำหรับ เอฟ ดี เอ ส่วน ซี ที เอ คือ Clinical Trial Application สำหรับ อี เอ็ม เอ ถึงแม้จะเป็นการทดลองในระยะแรก ๆ นะคะ แต่ข้อมูล ซี เอ็ม ซี ที่วิศวกรช่วยเตรียมเนี่ยสำคัญมาก ต้องอธิบายได้ว่าสารออกฤทธิ์หรือ drug substance เนี่ยผลิตยังไง แล้วตัวยาสำเร็จรูปหรือ drug product ผลิตยังไง มีการควบคุมคุณภาพเบื้องต้นหรือ specification อย่างไงบ้าง แล้วก็มีข้อมูลความคงตัวเบื้องต้นหรือ stability แค่ไหน คือต้องเริ่มวางรากฐานคุณภาพตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ
ครับผม เห็นภาพเลยครับว่าต้องเริ่มแต่เนิ่นๆ ทีนี้พอจะผลิตจริงจังในโรงงานไอ้หลักการ จี เอ็ม พี ที่ว่าสำคัญนักหนา คู่มือพอจะให้มุมมองไหมครับว่าส่วนไหนของ จี เอ็ม พี ที่แบบว่าท้าทายวิศวกรมากๆครับ
จุดที่คู่มือเน้นเป็นพิเศษเลยคือเรื่องการพิสูจน์หรือ validation ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การออกแบบอาคารสถานที่หรือ facility ให้ดี หรือเลือกเครื่องมืออุปกรณ์ equipment ที่เหมาะสม หรือดูแลระบบสนับสนุนพวก utility อย่างน้ำหรือ เอช วี เอ ซี ให้ได้มาตรฐาน แต่คือการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า สิ่งที่เราออกแบบเราสร้างมาเนี่ยมันทำงานได้ผลตามที่คาดหวังจริง ๆ แล้วก็ต้องสม่ำเสมอด้วยค่ะ
การพิสูจน์ที่ว่านี่คือหมายถึงพวก qualification กับ validation ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คู่มืออธิบายความต่างหรือความสำคัญตรงนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
อธิบายไว้ชัดเจนค่ะ อย่าง equipment qualification หรือการพิสูจน์คุณสมบัติเครื่องจักรเนี่ย มันก็จะมี ดี คิว ไอ คิว โอ คิว พี คิว ไล่ไปตั้งแต่ออกแบบ ติดตั้ง ทดสอบการทำงาน จนถึงการใช้งานจริงว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ ส่วน process validation หรือ พี วี อันนี้คือการพิสูจน์กระบวนการผลิตทั้งหมดเลย ว่ามันสามารถผลิตยาที่มีคุณภาพตามที่เรากำหนดไว้ได้ ซ้ำๆไม่ว่าจะผลิตครั้งไหนก็ตาม รวมถึง cleaning validation ด้วยนะคะ ที่ต้องพิสูจน์ว่าล้างได้สะอาดจริง ป้องกันการปนเปื้อน คู่มือย้ำว่านี่ไม่ใช่แค่ทำเอกสารให้ครบนะคะ แต่มันแสดงถึงความเข้าใจในกระบวนการอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ
แสดงว่าบทบาทวิศวกรนี่ไม่ใช่แค่ดูแลเครื่องจักรแล้วนะครับ แต่ต้องเข้าใจต้องพิสูจน์กระบวนการทั้งหมด แล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ในระบบจัดการคุณภาพหรือ คิว เอ็ม เอส ด้วย
แน่นอนค่ะ เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงอย่าง change control เช่น เปลี่ยนอะไหล่หรือปรับปรุงกระบวนการนิดหน่อย วิศวกรก็ต้องร่วมประเมินผลกระทบ หรือเวลาเกิดอะไรผิดพลาด เกิด deviation ขึ้นมา ก็ต้องช่วยกันหาสาเหตุ แล้วก็หาทางป้องกันหรือ ซี พี เอ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการรับประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่องค่ะ
เอาละครับ มาถึงเป้าหมายสำคัญคือการยื่นขออนุมัติวางจำหน่ายหรือ เอ็น ดี เอ็ม ตรงนี้ข้อมูล ซี เอ็ม ซี ในโมดูล สาม ของเอกสารสากล อี ซี ที ดี ที่วิศวกรต้องเตรียม อันนี้คงต้องละเอียดและหนักแน่นมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
ที่สุดเลยค่ะ คู่มือเปรียบเหมือนว่านี่คือการเล่าเรื่องการพัฒนาการผลิตทั้งหมด ตั้งแต่สเกลเล็กๆ ในห้องแลบหรือ Pilot Scale ไปจนถึงสเกลใหญ่ระดับผลิตขายหรือ Commercial Scale ต้องอธิบายกระบวนการผลิตอย่างละเอียดมากๆ ระบุพวกพารามิเตอร์ที่สำคัญสำคัญที่ควบคุมคุณภาพหรือ ซี พี พี เอส และที่สำคัญคือต้องโชว์ผล process validation ที่ทำสำเร็จ อย่างน้อยๆ ก็ สาม รุ่นการผลิตหรือ สาม batch เพื่อยืนยันว่าเราผลิตในสเกลใหญ่ได้คุณภาพดีสม่ำเสมอจริง ๆ ค่ะ
ครับผม แล้วการเตรียมข้อมูล ซี เอ็ม ซี นี่ ระหว่างยาเคมีหรือ small molecule กับยาชีววัตถุหรือ biologics มีความท้าทายต่างกันมากไหมครับ ในมุมมองของคู่มือ
ต่างกันชัดเจนค่ะ คู่มือชี้ให้เห็นว่า ยาเคมีจะเน้นควบคุมเรื่องการสังเคราะห์ พวกสิ่งเจือปนหรือตัวทำละลายตกค้าง แต่ยาชีววัตถุที่มาจากสิ่งมีชีวิต อย่างเซลล์หรือการหมักเนี่ย มันจะซับซ้อนกว่ามาก โดยเฉพาะเรื่องกระบวนการทำให้บริสุทธิ์ หรือ purification ที่มักจะซับซ้อนกว่า การควบคุมความคงตัวหรือ stability ก็ยากกว่า การทำให้ปลอดเชื้อหรือ sterility ก็สำคัญมาก รวมถึงต้องประเมินเรื่องโอกาสกระตุ้นภูมิคุ้มกัน หรือ immunogenicity ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องการความเข้าใจทางวิศวกรรมชีวภาพเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากๆค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ พอได้รับอนุมัติขายได้แล้วเนี่ย งานของวิศวกรถือว่าจบเลยไหมครับ
ยังค่ะ ยังไม่จบ คู่มือบอกว่ายังต้องดูแลเรื่องการเปลี่ยนแปลงหลังการอนุมัติ หรือ post approval changes P A C บางทีแค่เปลี่ยนซัพพลายเออร์วัตถุดิบนิดหน่อย ก็อาจจะต้องยื่นขออนุญาตเปลี่ยนแปลงกับ อย.ใหม่ แล้วก็ต้องใช้ข้อมูลจาก Annual Product Quality Review หรือ เอ พี คิว อาร์ ซึ่งการทบทวนคุณภาพผลิตภัณฑ์ประจำปี ที่วิศวกรมีส่วนสำคัญในการรวบรวม วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อหาทางปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ค่ะ
สรุปได้ชัดเจนเลยครับว่าบทบาทวิศวกรในอุตสาหกรรมยาตามที่คู่มือนำเสนอเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่การดูแลเครื่องจักรจริงๆนะครับ แต่คือการเป็นผู้รับประกันคุณภาพ ความปลอดภัย ประสิทธิผลของยา ผ่านความเข้าใจในหลัก จี เอ็ม พี การเตรียมข้อมูล ซี เอ็ม ซี ที่ถูกต้องแม่นยำ มันคือการเข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังข้อกำหนดต่างๆ เพื่อนำไปปฏิบัติได้จริง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วก็เอ่ออยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะคะ ลองนึกภาพความท้าทายของการที่ต้องรักษาคุณภาพยาให้มันเหมือนเดิมเป๊ะๆ ทุกครั้งทุก batch ในขณะที่ต้องขยายสเกลการผลิตจากแค่ไม่กี่ร้อยโดสในแลบวิจัย ไปการการผลิตระดับหลายล้านโดส เพื่อผู้ป่วยทั่วโลก มันมีความท้าทายทางวิศวกรรมอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ ในการควบคุมความแม่นยำระดับนั้น ที่บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นในตอนแรก ๆ นะคะ